ได้มาแล้วค่ะ รอไปประมาณชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวนะ มาถึง9 โมงตอนนี้ 10 โมงครึ่ง อันนี้ให้ไป50หยวนได้คืนมา37.5เท่าไหร่ ชิ้นละ22.5หยวน ก็เดี๋ยวลองดูว่าอร่อยไหมชั่วโมงครึ่งโอ้แม่เจ้าแต่ว่าคนก็มาต่อเนี่ยยาวประมาณเนี้ยตลอดเวลาแนะนำว่ามันเปิด7 โมงถึง2 โมงครึ่งมาตอนเช้าๆน่าจะเร็ว ดู อันนี้ เราก็เหมือนใส่ไส้กรอกแล้วก็ไก่อะ ไป เป็นไส้กรอกก็เป็นแป้งเครปเลยอันใหญ่ๆแล้วก็มีถั่วนี่นะถั่วดองถั่วยาวนะเดี๋ยวต้องดูสถานีนะแล้วก็มีไส้กรอกนะอ่ะลองกินนี้